ข้อนี้ จัดการก่อนเลยเอา ศูนย์จุดสาม คูณ x เข้าไปอ่ะเขียนต่อนะเป็น ศูนย์จุดห้า x บวก อันนี้ต้องคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลังก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม x อันนี้เป็นตัวบวกเนาะเครื่องหมายเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยลบต้องเอา ศูนย์จุดสาม คูณ ยี่สิบ ได้หกเนาะหกเครื่องหมายเหมือนเดิม อันนี้ก็ต้องคูณเข้าไปเอาแปดคูณนี่กับคูณนี่แปดคูณ x ได้ แปด x ต้องคูณก่อนตัวเลขนี้เป็นเลขบวกถ้าอยู่ข้าง ถ้าเป็นเลขบวกเครื่องหมายนี้จะเหมือนเดิมลบแปดจะลืมคูณหนึ่งเป็นแปด แล้วก็ลบ สี่จุดห้า ตัวที่ครูไฮไลท์เนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันเนาะอันนี้ก็เป็นบวก ศูนย์จุดห้า x กับบวก ศูนย์จุดสาม x ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด x อันนี้เหมือนเดิมลบหกเครื่องหมายเหมือนเดิม อันนี้ แปด x เนาะ แปด x ลบแปดกับลบ สี่จุดห้า เป็นสัญชาติเดียวกันรักกันลบ สิบสองจุดห้า คราวนี้ต้องย้ายใคร เราต้องย้าย ศูนย์จุดแปด x เพราะว่าอันนี้เยอะกว่าถูกต้องไหมอ่าก็จะเป็น อันนี้เหมือนเดิมคือลบหกอันนี้ก็จะเป็น แปด x อ่าเขียนเหมือนเดิมก่อน สิบสองจุดห้า อันนี้ย้ายมาเป็นลบ ศูนย์จุดแปด x จริงๆย้ายสลับกันได้เลยเนาะอันนี้ลบย้ายมานี่ก็จะจะเป็นลบหก จากลบย้ายมาเป็นบวก สิบสองจุดห้า เครื่องหมายนี้จะไม่เปลี่ยนเลยนะครูแค่ย้ายข้าง มี แปด x กับลบ ศูนย์จุดแปด x ก็จะเหลือบวก เจ็ดจุดสอง x อันนี้ก็จะได้ หกจุดห้า นะ เอาละครับอันนี้ก็จะได้ หกจุดห้า มากกว่า เจ็ดจุดสอง x ตัวแปรเป็นบวกแล้วไม่ต้องย้ายก็จะเป็น หกจุดห้า หารด้วย เจ็ดจุดสอง มากกว่า เครื่องหมายตัวนี้แนะนำ ท้ายสุดจะต้องทำเป็นจำนวนเต็มครูเลยคูณด้วยสิบ ทั้งเศษและทั้งส่วน เนาะเขียนใหม่ ก็จะเป็นหกสิบห้า หารด้วยเจ็ดสิบสองนะครับเครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับ x แล้วก็คูณเลยเอ้ยหารเลย ได้ ศูนย์จุดเก้า นะครับเครื่องหมายแบบนี้ เวลาอ่านต้องอ่านตัวแปรก่อนอ่านว่า x น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า นะครับ ลุยเลยถ้ามีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บอ่าแนะนำอีกรอบคูณทั้งซ้ายคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลัง ห้าเป็นบวกมันเลยเครื่องหมายตัวนี้จะเหมือนเดิมอ่ะซัดเลยนะ อันนี้ก็จะเท่ากับไล่เลยอันนี้ก็ได้ ห้า เอ็กซ์ เครื่องหมายบวกใส่ไปและห้าต้องคูณกับสาม ห้า สามสิบห้าอืมห้า สามสิบห้า ต่อไปลบสี่สีฟ้าเนี่ยมันเป็นลบถูกต้องไหมอ่าลบคูณ ลบอ่าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันแล้วจะได้บวกคือลบคูณลบแล้วก็บวกคูณบวกคูณกันจะได้บวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้ลบนะครับอันนี้ลบสี่ลบสี่ก็ต้องคูณ x แล้วก็คูณสอง ลบสี่คูณบวกก็ต้องเป็นลบก่อนใส่เครื่องหมายลบเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบกับบวกลบสี่กับบวกสองเช็คเลยเครื่องหมายต่างกันได้ลบนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็คูณกันปกติสี่คูณสองได้แปดจบไหมแล้วก็ลบสอง ไม่เท่ากับหนึ่ง บวก ห้า เอ็กซ์ กับลบ สี่ เอ็กซ์ รวมกันแบบรักกันหรือฆ่ากันคำตอบเลยฆ่ากัน ห้า เอ็กซ์ เยอะกว่าเป็นบวก หนึ่ง เอ็กซ์ โอเคไหมส่วนตัวเลขก็ซัดกัน ครูเห็นลบแปดกับลบสองสัญชาติเดียวกันรักกันเป็นลบสิบลบสิบเจอบวกสิบห้าฆ่ากัน บวกสิบห้าชนะ เป็นห้าโอเคไหม ไม่เท่ากับหนึ่ง เช็คก่อน x มีสัญชาติเป็นบวกแล้วไม่ต้องย้ายต้องย้ายบวกห้าไปข้ามเครื่องหมายตัวนี้ไปก็จะเท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือ x นั่นแหละ ไม่เท่ากับตัวนี้ไม่ได้ย้ายเหมือนเดิมบวกห้าย้ายมาเป็นลบห้า นะครับ อันนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือ x นะครับบวกหนึ่งกับลบห้าฆ่ากันลบได้ลบสี่ ตอบเรียบร้อยโอเคนะ ข้อสิบสามมีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บแบบนี้อ่าคุณแนะนำนะเราต้องเอาสี่คูณก้อนนี้ แล้วก็เอาสี่คูณก้อนนี้ คูณเข้าไปเลยอ่านะครับอ่ะตัวแรกสี่คูณ x ส่วนสามก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ส่วนสามทำอย่างนี้เลย เครื่องหมายเหมือนเดิมเพราะว่าตัวนี้เป็นบวกใช่ไหมเป็นบวก สี่ก็ต้องคูณสามก่อนสี่คูณสามได้สิบสอง ส่วนสี่นะครับสิบสองส่วนสี่ทำอย่างนี้เลยนะครับอย่าเพิ่งไปตัดมัน สามต้องคูณเทอมหน้าอันนี้ตัวจำนวนเต็มให้ใส่ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่เป็นสามอะไรลูก สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง อันนี้เป็นบวกเนาะเครื่องหมายก็เลยเหมือนเดิมในวงเล็บตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลบอยู่ข้างหน้านะต้องเช็คนิดนึงสามคูณกับห้าได้สิบห้า ใส่ส่วนด้วยลูกส่วนหนึ่ง โอ้ตรงนี้หัวข้อสำคัญละ คือเราต้องกำจัดตัวส่วนตัวส่วนเนาะมีตอนนี้มีเลขสามเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งนักเรียนต้องหาตัวเลขมาหนึ่งตัวที่สามสี่แล้วก็สองเนี่ยมันหารแล้วลงตัวเขาว่าหารลงตัวเนาะอ่ะคุณแนะนำเลขนั้นคือสิบสองลูกนะครับสิบสองเพราะอะไรมันเป็นตัวที่น้อยสุดเลยหรือคอรนอนั่นแหละสามหารสิบสองลงตัวสี่ก็หารสิบสองลงตัวสองก็หารลงตัวหนึ่งก็หารลงตัวดังนั้นเวลาทำก็ทำอย่างนี้เอาคูณด้วยสิบสองทุกเทอมเลยอันนี้อ่าคูณด้วยสิบสองอันนี้คูณด้วยสิบสองทุกเทอมเลยนะคูณด้วยสิบสองอันนี้คูณด้วยสิบสองส่วนจะหายไปตอนนี้แหละอ่านักนักเรียนจัดการเลยเอาสามตัดสิบสอง สามตัดสิบสองได้สี่นักเรียนคูณทีละเทอมเลยนะสี่คูณ สี่ x ได้เท่าไหร่ลูก สิบหก x บวกกับสี่ตัดตัวนี้สิบสองได้สาม สิบสอง สาม สามสิบหกเห็นไหมส่วนหายไปหมดเลยมากกว่าหรือเท่ากับสองตัดสิบสองก่อนลูกได้หก หกสีเขียวคูณกับ สาม x เป็น สิบแปด x ค่อยๆทำเครื่องหมายลบก่อนสิบห้าคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะคราวนี้ครูไฮไลท์เรียบร้อยเลยเนาะอันนี้มีบวก สิบหก x กับบวก สิบแปด x จุดมุ่งหมายข้อหนึ่งคือต้องทำให้ตัวแปรมันเป็นบวกมีสัญชาติเป็นบวกข้อนี้ต้องย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ไหนๆได้ย้ายแล้วนะสวนสนามเลยแล้วย้ายลบหนึ่งร้อยแปดสิบมาไว้ฝั่งนี้อันนี้ไม่ได้ย้ายก็คงเดิมก็เป็นเท่าไหร่ลูกอ่าซัดเลยสามสิบหกลบหนึ่งร้อยแปดสิบย้ายข้ามเครื่องหมายก็จะเป็นบวกหนึ่งร้อยแปดสิบสังเกตไหมครูไม่เปลี่ยนเครื่องหมายเลยเดี๋ยวเราเราจะงงร้อยแปดเอสิบแปด x เหมือนเดิม สิบแปด x บวก สิบหก x เนาะอันนี้คือสัญชาติบวกเนาะย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นลบ สิบหก x นะครับเอาละครับครูโยกขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บอันนี้บวกกันได้เลยเนาะรวมกันได้เลยได้สองหนึ่งหกเครื่องหมายเหมือนเดิมลูกจะเป็นเครื่องหมายอะไรก็แล้วแต่บวก สิบหก x ค่ากับลบ สิบหก x เนาะได้บวก สอง x นะครับก็จบแล้วเนาะก็เป็นสองหนึ่งหก สองคูณอยู่ย้ายมาหารโอเคไหมลูกเท่ากับเท่านี้ x เลยมีค่าเท่านี้ลูกก็เท่ากับหนึ่งศูนย์แปดเวลาอ่านต้องอ่านตัวแปรก่อนอ่านว่า x อยู่ตรงตรงลำแหลมตัวนี้เรียกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งศูนย์แปดเวลาเขียนเส้นจำนวนเนาะก็อันนี้ศูนย์อันนี้เขียนเลยหนึ่งศูนย์แปด x น้อยกว่าหนึ่งศูนย์แปดคำว่าน้อยกว่าคือไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อ๋อน้อยกว่าหรือเท่ากับด้วยถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือเส้นโปร่งหรือเส้นทึบคำตอบคือเส้นทึบ น้อยกว่า ลากหัวลูกศรไปทางซ้ายมือ ข้อสิบสี่อ่ามีส่วนอีกแล้วครูไฮไลท์ไว้นะมันมีส่วนสี่ส่วนหกส่วนสามหาตัวเลขมาตัวหนึ่งที่ไอ้เหลืองเนี่ยสามารถที่จะหารลงตัวได้ตัวเลขตัวนั้นมันต้องอย่างคืออย่างน้อยนะมันต้องเท่ากับหกอ่ะต้องมากกว่าหกหรือเท่ากับหกเนี่ยเนาะตัวเลขนั้นคืออะไรต้องหามาที่จริงแล้วเขาเรียกว่าการหาคอรนอนั่นแหละเนาะการหาคอรนอนั่นแหละตัวเลขนั้นคือที่สี่ตัว หารลงตัว แล้วก็มีค่าน้อยสุดด้วยครูคิดให้เลยคือสิบสองโอเคไหมครับสี่หารสิบสองลงไหมลงเนาะหกหารสิบสองลงและสามก็หารสิบสองลงดังนั้นพอได้ตัวเลขนี้มาชึบเราก็จะมาจัดการนะครับมาจัดการคูณเข้าไปทุกอันตัวเลขพวกนี้คุณแนะนำให้ใส่วงเล็บก่อนโจทย์ไม่ได้เขียนไว้นะครับเราต้องใจดีเขียนให้เขาฟึบนี่ ฟึบโอเคไหม เอาละครับ เอาสิบคูณด้วยสิบสองทุกเทอมนะกูเอาสิบสองคูณเข้าไป อันนี้ก็คูณด้วยสิบสองอันนี้ก็คูณด้วยสิบสอง อันนี้คุณแนะนำนะมันคูณครั้งเดียวไม่ได้นะเพราะว่ามันติดวงเล็บอยู่ที่เราเขียนวงเล็บสีแดงตะกี้สี่ตัดอันนี้ก่อนได้สามอ่ะเขียนเขียนเลยลูกเท่ากับสามวงเล็บ x ลบสองโอเคไหมครับ หก ตัดสิบสองได้สองแต่นี้มันคือเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าก็ต้องเป็นลบอะไรลูกลบสอง วงเล็บ x ลบห้าโอเคไหมนี่ต้องเอาอันนี้ลบนะสามตัดสิบสองได้สี่อันนี้คูณได้เลยสี่คูณหนึ่ง อันนี้มากกว่าหรือเท่ากับสี่นั่นเอง สังเกตไหมลูกส่วนหายไปเลยจะง่ายขึ้นเลยอ่ะตัวนี้ถ้ามีสองตัวแบบนี้ใส่วงเล็บเนาะสามต้องคูณนี่และสามต้องคูณนี่สามเป็นบวกเนี่ยดังนั้นเครื่องหมายเนี่ยจะเหมือนเดิมอ่ะสามคูณ x ก่อนได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลูกเครื่องหมายเหมือนเดิมคือเครื่องหมายลบนี่แหละไม่ต้องคิดเยอะสามคูณสองได้หกโอเคไหมครับแต่ไอ้เขียวไอ้เขียวเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายลบเนาะมันต้องคูณทีละตัว ลบสองคูณ x ได้ลบคูณบวกได้ลบเนาะเอาใส่ลบก่อน สอง เอ็กซ์ ครูเช็คอย่างนี้ต่อไปลบสองคูณกับลบห้า เช็คเครื่องหมายก่อนลูกลบคูณลบเป็นอะไรก่อนใส่บวกก่อนส่วนตัวเลขคูณกันปกติห้าคูณสองได้สิบโอเคไหมครับจำไว้นะลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณบวกเป็นบวกอยู่แล้วแต่บวกคูณลบเป็นลบนะครับมากกว่าหรือเท่ากับสี่อ่าแต่นี้ก็จัดแจง บวก สาม x เจอลบ สอง x ได้ หนึ่ง x อ่ะใส่หนึ่งไปด้วยจะได้ไม่ต้องตกใจหรือ x เดียวนั่นแหละบวกสิบเจอลบหกฆ่ากันใครชนะบวกสิบชนะได้บวกสี่นะครับเครื่องหมายเดิม จบแล้วลูก x เลย อ่าย้ายบวกสี่ไปฝั่งโน้นย้ายบวกสี่ไปก็จะเป็นลบสี่นะครับคำตอบก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ลบสี่ได้ศูนย์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเส้นจำนวนก็ศูนย์ เนาะอ่า มากกว่าหรือเท่ากับเส้นจุดทึบหรือจุดโป่งจุดทึบ มากถ้ามากกว่าไปทางซ้ายหรือไปทางขวาคำตอบ ข้อที่สิบห้ามีส่วนนะครับตัวส่วนมีเลขสามเลขสามเลขสี่คุณแนะนำเลยนะ ถ้าเจอแบบนี้ก็เอาสามกับสี่คูณกันเลยตัวเลขที่ว่านั้นก็คือสิบสองเนาะที่มันเหมือนจะเราจะกำจัดตัวส่วนนะต้องหาตัวเลขตัวเลขหนึ่งก็คือคอรนอที่จะเอามาจัดการกับมันนะครับเอาสิบสองคูณด้วยสิบสองทุกเทอมเลยนะครับอ่ะกูเอาสิบสองคูณเข้าไป เทอมนี้ติดเครื่องหมายบวกนะก็ถือว่าเป็นคนละเทอมนะสิบสองคูณเข้าไป อันนี้ก็ต้องคูณด้วยสิบสองนะครับอ่ะจัดการเลยสาม ตัดนี้ได้สี่นะครับ มันมีสองเทอมแบบนี้ให้เขียนก่อนนะครับเป็นสี่วงเล็บ x บวกสองนะครับ เครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ อ่าสามตัดตัวนี้ได้สี่ สี่คูณสองได้แปด เครื่องหมายบวกนะครับ สี่ตัดสิบสองได้สามมีสองเทอมแบบนี้ทำไงลูกสามวงเล็บ x ลบหนึ่ง เอาละเลขสี่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ต้องคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลัง เครื่องหมายเหมือนตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นบวกใช่ไหมตัวแรกได้อะไรลูก สี่ x บวกแปดโอเคไหมครับ เครื่องหมายเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะอันนี้คือแปด บวกกับสามเหมือนเดิมเป็นบวกด้วยเนาะ เครื่องหมายก็จะเป็นลบเหมือนอย่างนี้แหละก็เป็น สาม x นักนักเรียนดู สาม x ลบอะไรลูกสาม โอเคไหมครับ สาม x ลบสาม จุดหมายคือต้องการให้ตัวแปรมีสัญชาติเป็นบวกอันนี้มีบวก สี่ x อันนี้มีบวก สาม x ต้องย้ายใครคำตอบเลยก็ต้องย้ายอ่าไอ้สีเหลืองที่ครูไฮไลท์ตัวเนี้ย สาม x เนี่ยมาไว้ฝั่งนี้อ่าก็เป็น สี่ x ลบ สาม x แล้วก็ย้ายบวกแปดไปไว้ฝั่งนู้นเลยเนาะ เขียนตัวเดิมก่อนเครื่องหมายจะไม่เปลี่ยนนะไอ้ตัวเดิมมีแปดมีบวกแปดกับมีลบสามแล้วก็ย้ายก้อนนี้ไปคือลบแปดนะครับ เอาละครับสี่บวก สี่ x ค่ากับลบ สาม x ได้ หนึ่ง x โอเคไหมลูก มากกว่านี่อันนี้บวกแปดกับลบแปดเกลี้ยงเลยเนาะเหลือลบสาม ตอบได้เลย x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามเขียนเส้นจำนวนคง คุ้นเคยแล้ว อ่า ข้อนี้มีตัวส่วนอีกแล้วอ่าคุณเดาได้เลยนะอาจารย์จะออกประมาณนี้เนาะอ่ามีจำนวนเต็มสิบนักเรียนใส่ส่วนอะไรลูกส่วนหนึ่ง ข้อนี้รู้เลย มันมีสามหนึ่งสามก็เอาเลขสามนะครับเอาสามคูณทุกเทอมเลยนะครับสามคูณทุกเทอม เข้าใจคำว่าทุกเทอมเนาะอ่าคูณคูณด้วยสามอันนี้ถือว่าเป็นพจน์เดียวกันเลยเนาะสิบก็ต้องคูณด้วยสามเนาะอันนี้ก็คูณด้วยสาม นี่คูณด้วยสาม นะครับอ่ะจัดการเลยอันนี้ตัดได้ชึบชึบอันนี้เขียนก่อนเพราะว่ามันละเอียดนิดนึงก็จะเป็นสี่วงเล็บ สอง เอ็กซ์ บวกสาม วงเล็บปิดเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ อันนี้สามคูณสิบเลยได้สามสิบนะครับได้สามสิบ สามตัดสามได้หนึ่งนะหนึ่งคูณลบ สี่ เอ็กซ์ ก็เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ อันนี้คงชำนาญแล้วอันนี้เป็นบวกเนาะเครื่องหมายบวกตัวเนี้ยก็จะเหมือนเดิมในวงเล็บเนี่ยอันนี้ก็ต้องคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลังสี่คูณ สอง เอ็กซ์ ได้ แปด เอ็กซ์ ลูก เครื่องหมายเหมือนเดิมเลยอันนี้สบายใจได้สี่คูณสามด้วยนะได้สิบสองอย่าลืมมากกว่าหรือเท่ากับบวกสามสิบนะครับแล้วก็ลบ สี่ เอ็กซ์ อ่ะสแกนหน่อยสิเพราะว่าเราอยากให้ตัวแปรเนี่ยมีสัญชาติเป็นบวกครูก็เลยจะย้ายลบ สี่ เอ็กซ์ ข้ามแม่น้ำนี้มาแล้วก็สลับกันเลยเอาบวกสิบสองย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบสิบสองอ่ะจัดการเลยลูกก็เป็น แปด เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ย้ายมาเป็นบวก สี่ เอ็กซ์ ถูกต้องไหมลูก บวก สี่ เอ็กซ์ เขียนเครื่องหมายก่อนเดี๋ยวเขียนตามนี้จะเป๊ะเลย สามสิบไม่ได้ย้ายเหมือนเดิมทุกประการ บวกสิบสองก็ต้องย้ายด้วยย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบสิบสองโอเคไหมครับบวก สี่ เอ็กซ์ อ่าบวก แปด เอ็กซ์ กับบวก สี่ เอ็กซ์ ได้ สิบสอง เอ็กซ์ บวก สิบสอง เอ็กซ์ มากกว่า หรือเท่ากับสามสิบลบสิบสอง ได้สิบแปดนะครับสิบแปด บวกสิบแปด คำตอบเลยเท่ากับ x เลยมากกว่าหรือเท่ากับสิบแปด ส่วนสิบสองนะครับเอาแม่หกตัดหก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปดเหมือนสามส่วนสองหรือ หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ข้อนี้มีส่วนนะครับ ข้อสอบก็จะยากประมาณนี้นักเรียนลองค่อยๆทำนะลูกอันเนี้ยครูแนะนำนะเขาไม่ใส่วงเล็บให้นักเรียนใส่วงเล็บนิดนึงถ้ามีสองตัวอย่างนี้อ่า อันนี้จำนวนเต็มห้านักเรียนใส่ส่วนอะไรเลยลูกส่วนหนึ่ง นักเรียนเห็นส่วนไหมตัวเลขส่วนมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ดู มีหนึ่งหกสองสามหาตัวเลขมาหนึ่งตัวที่ตัวสีเหลืองเนี่ยหารลงตัวเนาะคุณดูตัวหกก่อนหกอ้าวได้พอดีเลยลูก หกเนี่ย หกหารหกลงตัวสองก็ลงตัวสามก็ลงตัวแล้วก็มีค่าน้อยสุดด้วยดังนั้นนักเรียนต้องทำยังไงข้อนี้ นักเรียนก็ต้องคูณคูณด้วยหกตลอดเลยเอาเอาหกคูณเข้าไป อันนี้ก็เอาหกคูณเข้าไปนักเรียนเห็นเครื่องหมายลบนะอันนี้อันนี้ใส่วงเล็บนิดนึงเอออันนี้ใส่วงเล็บนิดนึงเอาหกคูณเข้าไปเอาหก คูณเข้าไปนะครับเอาหกคูณเข้าไปอันนี้มันมีสองอยู่แล้วนะแต่ก็ต้องคูณเข้าไปสรุปต้องหาตัวเลขคอรนอมาคูณเข้าไปทุกตัวเลยนะครับดูจากเครื่องหมายเนี่ยเห็นเครื่องหมายลบแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยนะก้อนนี้ถือว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่งก้อนนี้ด้วยก้อนนี้ด้วยอ่ะตัวแรกหกคูณห้า เท่าไหร่เลยได้สามสิบ เนาะเทอมสอง ตัดก่อนเลย หกตัดหกได้หนึ่งแต่ติดเครื่องหมายลบนักเรียนใส่ลบเลยลูกลบหนึ่ง แล้วก็วงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบห้า เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง ตัดหกได้สามอันนี้นักเรียนต้องเขียนคาไว้ก่อนสามวงเล็บต้องใส่วงเล็บนะ x บวกสามเพราะต้องคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลังอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้เครื่องหมายบวก สามตัดหกได้สองมันมีสองอยู่แล้วกับสองที่ตัดมาสองคูณสองเป็นสี่วงเล็บ x บวกหนึ่งเอาละครับ นักเรียนเขียนติดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเอาสามสิบลบหนึ่งนะตอนนี้ลบหนึ่งเนี่ยมันเหมือนคูณกับตัวนี้และคูณกับตัวเนี้ยโอเคป่ะมันทำสามสิบไม่ได้นะอ่ะครูเลยบอกว่าเท่ากับสามสิบนี่ ครูเลยเขียนห่างกันนิดนึงนักเรียนถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บนักเรียนต้องเช็คก่อนเช็คเครื่องหมายก่อนว่าลบคูณลบคูณลบจะเป็นบวกลบคูณบวกจะเป็นลบบวกคูณบวกจะเป็นบวกอันแรกเลยลบหนึ่งคูณกับบวกสองเป็นลบแน่ๆลบอะไรครับหนึ่งคูณสองได้ สอง เอ็กซ์ โอเคไหม ลบหนึ่งคูณกับลบห้าอ่ะนักเรียนตอบคุณสิลบหนึ่งคูณกับลบห้าลบคูณลบเป็นบวกห้าโอเคไหมครับต้องละเอียดขนาดนี้อ่ะไป อันนี้ปกติเลยเพราะว่าเป็นตัวบวกสามคูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ อย่าลืมนะถ้ามีตัวเลขอย่างนี้ต้องคูณทั้งหน้าและคูณทั้งหลังเครื่องหมายบวกสามคูณสามเป็นเก้า อันนี้เหมือนเดิมเนาะสี่ สี่ก็ต้องคูณนี่และสี่ต้องคูณนี่ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกสี่นะครับ อ่ะจัดการเลย ทำทีละช็อตก็ได้อันนี้ก็บวกสามสิบเจอบวกห้าก็จะเป็นสามสิบห้า อันนี้ก็คือลบ สอง เอ็กซ์ โอเคไหมลูก น้อยกว่าหรือเท่ากับบวก สาม เอ็กซ์ กับบวก สี่ เอ็กซ์ สีเหลืองเป็นบวก เจ็ด เอ็กซ์ เนาะบวกเก้ากับบวกสี่เป็นบวกสิบสาม อ่าจุดมุ่งหมายก็คือตัวแปรต้องมีสัมประสิทธิ์เป็นบวกต้องมีสัญชาติเป็นบวกก็ต้องย้ายไอ้นี่ไปเนาะย้ายนี่มานี่แล้วก็ทำนองเดียวกันก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ย้ายบวกสิบสามมาฝั่งนี้อ่ะก็ก็จะได้อะไรก็จะเป็นสามสิบห้า บวกสิบสามย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบสิบสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับเดิมมี เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ย้ายมาเป็นบวก สอง เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ฟืบเลยได้ยี่สิบสองเนาะเครื่องหมายเหมือนเดิมสังเกตไหมคุณไม่เปลี่ยนเครื่องหมายเลย เจ็ด เอ็กซ์ กับบวก สอง เอ็กซ์ ได้บวก เก้า เอ็กซ์ นะครับเป็นบวกละเนาะอันนี้ก็เลยเป็นยี่สิบสอง เก้าคูณอยู่ย้ายมาหารเก้า นี่ เวลาอ่านต้องอ่านว่า x มากกว่าอยู่ตรงปากอ้าตรงนี้ก็จะอ่านว่ามากกว่าหรือเท่ากับยี่สิบสองส่วนเก้า เขียนเขียนไว้ออกสอบนักเรียนจัดการเลยลูกมีเศษส่วนสองกับสามกำจัดเศษส่วนโดยหาตัวเลขที่สองกับสามหารลงตัวตัวเลขนั้นคืออะไรลูก หกถูกต้องไหมลูกดังนั้นครูจะคูณด้วยหกทุกเทอมอ่าคูณหก คูณหกนะครับ สองตัด หกได้สามอ่าเขียนก่อนเลย เท่ากับสามวงเล็บ สาม เอ็กซ์ บวกสอง มากกว่าหรือเท่ากับอันนี้สามตัดหกได้สองถูกต้องไหมก็จะเป็นสองวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด จัดการเลยอันนี้เป็นบวกทั้งหมดคูณเข้าไปอันนี้ก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ เครื่องหมายบวก เก้า เอ็กซ์ บวกหกนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับสองคูณ สอง เอ็กซ์ เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบสองคูณลบเจ็ดได้ลบสิบสี่นะครับ คราวนี้เรารู้เลยต้องย้ายใครมา อ่าครูเห็นแล้วเพื่อให้ตัว x เป็นบวกก็ต้องย้าย สี่ เอ็กซ์ มา ย้ายหกไปนะครับบวก สี่ เอ็กซ์ ย้ายมาเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ไม่ได้ย้ายเอาสัญชาติมันมาด้วยนะคือลบสิบสี่ บวกหกย้ายมาเป็นลบหก อันนี้เหลือ ห้า เอ็กซ์ นะครับบวก เก้า เอ็กซ์ เจอลบ สี่ เอ็กซ์ เหลือบวก ห้า เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับลบสิบสี่รวมกับลบหกได้ลบยี่สิบนะครับลบยี่สิบ ดังนั้น x เลย มากกว่าหรือเท่ากับลบยี่สิบ หารห้า หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ เป็นคำตอบของข้อนี้ครับเขาบอกว่าออกสอบนะอืม ข้อสิบนะครับอันนี้มีส่วนไหมอ้าวอันนี้มีส่วนอ่าครูให้ครูให้เป็นส่วนหนึ่ง ใส่วงเล็บนิดหนึ่งลูกถ้าเจอสองเทอมอย่างนี้อ่าครูแนะนำจะได้ง่ายขึ้นมีส่วนเหมือนกันมีสี่กับมีหนึ่งครูแนะนำเลย ข้อข้อนี้คูณด้วยอะไรตลอดเลยทั้งสองอัน คูณด้วยสี่ลูกสี่คูณเข้าไป อันนี้ก็ต้องเอาสี่คูณเข้าไปอันนี้เทอมแรกตัดได้ไหมตัดได้ก็จะเหลืออะไร จะเหลือสามวงเล็บ x ลบหนึ่งโอเคไหมลูก x ลบหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้อันนี้ก็ก็เหลือสี่เต็มๆเลยแล้วก็ใส่วงเล็บ หนึ่งลบ สาม x เอาเทอมนี้ก่อนเนาะอันนี้คงทำบ่อยละสามคูณ x กับสามคูณนี่เป็นบวกด้วยก็เป็น สาม x ลบ สามนะน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่คูณหนึ่งได้สี่ ลบ สิบสอง x เพราะว่าสี่ต้องคูณ สาม x ด้วยข้อนี้ต้องย้ายใคร ย้ายลบ สิบสอง x มาไว้ฝั่งนี้เนาะก็จะเป็น สาม x บวก สิบสอง x เท่ากับสี่ย้ายลบสามด้วยมาไว้ฝั่งนี้ คำว่าย้ายต้องกลับตาลปัตรเครื่องหมาย ตลอดนะเป็นบวกสามนะครับอันนี้เป็น สิบห้า x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะครับ x เลยน้อย อ่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดส่วนสิบห้านะครับ เจ็ดส่วนสิบห้า อ่ะมาดูเทอมนี้กัน เดี๋ยวค่อยเขียนเส้นจำนวน ข้อนี้นักเรียนเช็คก่อน x สัญชาติเป็นบวกหรือลบอันนี้คำตอบคือลบใช่ไหมครูก็จะย้ายก้อนเหลืองเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ย้ายสี่มาไว้ฝั่งนี้กลับตาลปัตรเลยอ่ะเหลืออะไรอันนี้อันนี้ก็เหลือหก บวกสี่ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบสี่ เครื่องหมายเหมือนเดิม ลบ x ส่วนสองก็จะเหลือบวก x ส่วนสองบวกไม่ต้องเขียนก็ได้โอเคป่ะอันนี้ง่ายเลยหกลบสี่ได้สอง มากกว่า x ส่วนสองต่อไปก็ย้ายสองจากหารเป็นคูณก็เป็นสองคูณสอง มาอันนี้ x สรุปแล้วก็คือสี่ อ่านว่าไงลูกต้องอ่านตัวแปรก่อน x น้อยกว่าสี่แล้วก็ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดส่วนสิบห้าอ่ะลองมาเขียนเส้นจำนวนตามโจทย์ดู อ่ะนักเรียนเขียนศูนย์ก่อนตอนนี้ครูเช็คตัวเลขก่อน สี่มากกว่าศูนย์อยู่แล้วอ่านักเรียนเขียนสี่ตรงนี้สี่โอเคไหม เนาะ สี่ เอาเทอมนี้ก่อนก็ได้ ต้องอ่านว่าอะไรเนี่ย x น้อยต้องอ่านต้องอ่านตัวแปรก่อนนะ x น้อยกว่าสี่ เป็นจุดโปร่งหรือจุดทึบน้อยกว่าอย่างนี้อ่าใส่ใส่เลยละจุดโปร่งคำว่าน้อยกว่าไปทางซ้ายหรือไปทางขวา คำตอบไปทางซ้ายจุดโปร่งไปทางซ้ายเป็นเส้นสีเหลืองนี้โอเคไหมเป็นเส้นสีเหลืองนี้ อันนี้อ่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดส่วนสิบห้าอันนี้ครูคิดครูคิดค่าเจ็ดแล้วก็หารหารด้วยสิบห้าเลยเนาะ ก็ จะเท่ากับประประประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า คำว่า ศูนย์จุดห้า ก็จะประมาณนี้ แต่เวลาเราเขียนเราเขียนเลยเจ็ดส่วนสิบห้าโอเคเนาะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อ ต้องทึบหรือโปร่งคำตอบคือทึบนะครับทึบ ทึบเลยนะ น้อยกว่าไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไปทางซ้าย อ่ะ ครูก็เขียนเส้นอีกอันหนึ่งปื๊ดทับกันอย่างนี้โอเคไหม